สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลินก็จะมาทำ ราดหน้าเส้นเล็กผักรวมหมูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ดูซิว่าต้องใช้อะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยค่ะ น้ำมันค่ะ ขวดเดิมค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำนี้เดี๋ยวไว้ผัดเส้นนะคะ เต้าเจี้ยวค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ คนไทยของเรา ชูรสค่ะ พริกไทยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้โรยตอนราดหน้าเสร็จแล้วนะคะ เส้นเล็กค่ะ ลินชอบทานเส้นเล็กจันค่ะ เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นเส้นหมี่หรือเส้นใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วก็มาดูผักรวมของลินค่ะ ก็จะมีแครอทค่ะ กะหล่ำปลีค่ะ แล้วก็เห็ดแคนตาแลนค่ะ ที่เก็บมานะคะ จากในป่า จริงๆอยากได้คะน้านะคะ แต่ว่าคะน้านี่หมดแล้วค่ะ ลินเก็บมาทำอาหารหมดแล้วค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ หมูค่ะ เมื่อวานนี้แอบไปซื้อหมูมาค่ะ คุณสามีไม่ทานหมูค่ะ แต่ว่าลินจะทำทานเองนะคะ แล้วก็แป้งมันนะคะ จะใช้เป็นแป้งท้าวก็ได้นะคะ แป้งข้าวโพดก็ได้ น้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ผัดกับเส้น แล้วก็ละลายแป้งมันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องผัดเส้นก่อนนะคะ ใส่น้ำมันก่อนค่ะ กระทะนี่ตั้งไฟไว้เลยนะคะ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่น้ำ เพิ่มไฟหน่อย ก็จะเส้นเล็กลงไปผัดเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปหน่อยนึง ให้เส้นมันนิ่มอะค่ะ ส่วนของเส้นก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่จานกันนะคะ เอาเส้นออกใส่จานพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาใส่น้ำมันกันค่ะ ใส่กระเทียมค่ะ เดี๋ยวผัดให้เหลืองหน่อยค่ะ กระเทียมก็เหลืองดีแล้วค่ะ ใส่หมูลงไปเลย เนื้อหมู อันนี้ลินจะทำทานคนเดียวค่ะ เพราะว่า สามีไม่ทานหมู เดี๋ยวค่อยทำอย่างอื่นให้เขาทาน คงทำเป็นราดหน้านี้แหละค่ะ แต่ว่าทำเป็นใส่เป็นพวก ไก่หรือกุ้ง ปลาหมึกค่ะ แต่วันนี้ลินอยากทานหมู ก็มาใส่ผักกันนะคะ แครอทค่ะ เห็ดกับกะหล่ำปีจะสุกง่าย เดี๋ยวเราใส่ทีหลังค่ะ หอมน่าทานมาก กระเทียมเจียวสดๆนี้หอมมากเลยนะคะ ใส่กะหล่ำปีค่ะ ก็ใส่เห็ด แทนปลาแรง แถวบ้านเราเขาจะเรียกเห็ดมันปู เห็นเขาเรียกกันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่านะคะ ให้พอประมาณจานหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวอีกนิดนึง ว่าเดี๋ยวเราต้องใส่แป้งด้วยนะคะ เราก็มาเริ่มปรุงรสกันเลยค่ะ เต้าเจี้ยวนะคะ ลินจะไม่ใส่น้ำปลาหรือว่าผงปรุงรสดีนะคะ เพราะว่าเต้าเจี้ยวมันเค็มอยู่แล้ว น้ำส้มสายชูค่ะ สักนิดหนึ่งนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ สักสองช้อนชานะคะ ชูรสสักนิดเดียว นิดเดียวค่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้ ให้เดือดดีนะคะ เราค่อยมาชิมกันค่ะ ผักเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาชิมค่ะ อืม อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่แป้งมันกันนะคะ นี่ค่ะ แป้งมัน ต้องเอาน้ำใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่แป้งมันกันค่ะ คนให้ละลายก่อนนะคะ แป้งก็ละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่แป้งกันค่ะ นะคะ ลองใส่ดูก่อนนะคะ เพื่อนอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมัน มันจะข้นไปอะค่ะ ถ้ามันข้นไปแล้วเราจะแก้ยากค่ะ แต่นี้กำลังดีนะคะ เราก็มาจัดใส่จานกันนะคะ ใส่จานกันนะคะ น่าทานมากค่ะ เมนูง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เป็นคนชอบทำอาหารค่ะ แล้วก็โรยพริกไทยหน่อยนะคะ จะได้หอมๆ เป็นไงคะเพื่อนๆ ราดหน้าผักรวมหมูค่ะ เส้นเล็กค่ะ ยังไงเดี๋ยวอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอตัวไปทานก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ